สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโกกุ้งครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องมาจากผาพึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปที่ถ้ำขลมนะครับสำหรับวันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เดี๋ยวผมว่าเราต้องรีบออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะพลาดโอกาสครับผม Let's go สำหรับถ้ำขลมก็จะเป็นถ้ำที่อยู่บนภูเขาภายในบริเวณวัดนะครับเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปเที่ยวอย่างถ้ำ ก็จะมีความลาดชันพอสมควรนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นบันไดคอนกรีตนะครับส่วนช่วงถัดไปก็จะเป็นบันไดไม้ซึ่งมีความลาดชันมากๆเลยครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินขึ้นไปเที่ยวชมนะครับและถ้าฝนตกหนักมากก็อาจจะ ไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นไปเที่ยวภายในถ้ำนะครับ สำหรับระยะทาง จาก ผาพึ่งไปยังถ้ำขลมก็อยู่ห่างกันประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ อยู่ไม่ไกลกันมากขับรถแค่อึดใจเดียวก็ถึงแล้วครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดถ้ำขลมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชม เดินดู บรรยากาศภายในวัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปเที่ยว ถ้ำข้างบนเขาด้วยกันครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้เข้าไปขออนุญาตท่านอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ท่านชวนไป นั่งรับประทานกาแฟกันอยู่ครู่นึงครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของภายในวัดแห่งนี้พร้อมๆกันครับ
ภายในศาลาแห่งนี้ก็จะมีเป็น องค์พระพุทธ ชยันตี หรือหลวงพ่อเกศทองนะครับซึ่งจะเป็นองค์ประธานใหญ่นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นรูปของ พ่อท่านทองพิมพ์วาจาสิทธิ์นะครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาตร ส่วน จุดนี้ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ซึ่งทำมาจากทองเหลือง เมื่อกี้ได้เข้าไป นั่งสนทนากับท่านอาจารย์นะครับ ซึ่งรอยพระพุทธบาท จำลองนี้ก็จะเจอที่ในถ้ำบนเขานะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ได้ให้ชาวบ้านช่วยกัน เคลื่อนย้ายเอามาไว้ภายในบริเวณศาลาแห่งนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น
รูปขององค์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ สังเกตดูว่า ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแทบจะทุกวัดนะครับ ก็จะมีรูปของ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับผม <coughs> นี่ก็จะเป็น ลูกนิมิตนะครับ ซึ่ง ทางวัดก็กำลัง หาปัจจัย ในการสมทบทุนสร้างโบสถ์อยู่นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถ เดินทางมาร่วมบุญกันได้นะครับ ที่ วัดถ้ำขลมวนารามนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบล คลองปราบอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่ครับ ถ้ำก็จะอยู่ บนเขานะครับ ด้านนี้จะเป็น บันไดทางขึ้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ้ำด้านบนกันครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นธงอยู่นะครับ สูงไม่ใช่เล่นครับผม โอเค เดี๋ยวไป ผจญภัยพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปผจญภัยด้วยกันนะครับ แต่พี่คนบอกว่า ขึ้นไปช่วงนี้ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่า ฝนตก เปียกแฉะ แล้วก็ทางเดินจะลื่นนะครับ บันไดลื่น ต้องระวังเป็นพิเศษครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเดิน มาถึง องค์ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะเข้าไปกราบสักการะท่านก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ กราบองค์พ่อปู่สมิงพรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การที่เรา มาเที่ยวยังสถานที่ บริเวณวัดหรือว่าถ้ำป่าเขาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องให้ความเคารพกับสถานที่และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคุ้มครองสถานที่นั้นๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ โอเคครับ เดินทางกันต่อครับผม ก็ เป็นทางขึ้น <coughs> ช่วงแรกของ ถ้ำ <coughs> สำหรับ วัดแห่งนี้ก็ มีประวัติมาตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ผมก็ บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ว่าประมาณกี่ร้อยปี โอเค รู้เพียงว่า สร้างวัดมาในประมาณ สมัยองค์รัชกาลที่ 6 นะครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณลานชั้น 2 นะครับ ซึ่งตัวถ้ำจริงๆก็ จะไปโน่นต่อครับทางบันได โอเคครับ ท่านผู้ชมดูข้างบนครับ รังผึ้งเยอะมากครับ <laughs> นี่ ดู ความพยายามของมนุษย์เรานะครับ ขึ้น น่าจะเป็น ร่องรอยที่ ปีนขึ้นไปตีผึ้งนะครับ มีการผูกไม้ผูกอะไรขึ้นไป โอ้ความพยายามสูงมากครับ ยอดครับ โอเค ไปด้านบนกันต่อ มาในช่วงหน้าฝนก็ ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับบันได เปียกแล้วก็มีตะไคร่น้ำนะครับ เริ่มหอบครับ เดี๋ยว โอ้นกเขาแมว ยังขึ้นไปอีกไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ผมจะนั่งพักตรงศาลา พักใจชั้น 2ก่อน เส้นทางยังอีกยาวไกลครับท่านผู้ชม นั่งพักนานก็ไม่ได้ครับยุงเยอะ ไปกันต่อเลยดีกว่า ก็ค่อนข้างจะ รกนิดนึงครับต้นไม้เยอะ ต้องดูให้ดีครับ เสียวๆอยู่ มันกลับไม่มีร่องรอยคนขึ้นมานานแล้ว นี่คือ กระบองเพชร นี่ทำยาได้นะครับ นี่ กระบองเพชรครับผม เริ่มจะหอบนิดๆ โอ้ โอ้ย โอเค ขึ้นมาถึง จุดพักจุดที่3 นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆครับ นี่ชั้นต่อไปก็ จะเป็นบันไดไม้แล้วนะครับ ผมก็ยัง บอกไม่ถูกนะครับว่า ขึ้นไปไกลขนาดไหน เดี๋ยวเรา จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ ค่อนข้างที่จะชันครับท่านผู้ชม ชันมากๆครับ เดินต้องดูให้ดีนะครับ ตกล่องบันไดเรียบร้อยเลย โอเคตอนนี้ ผ่านขั้นบันไดไม้มาแล้วนะครับบันไดไม้บันไดคอนกรีตทีนี้ก็ต้องปีนแล้วครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ด้านบนนะครับ นี่ ฝั่งนี้คือ บันไดไม้ที่ผมปีนขึ้นมานะครับ ด้านล่างที่มี ต้นไม้เขียวๆอยู่ก็จะเป็นช่วง บันไดคอนกรีตครับผม สุดยอดครับ คุ้มค่าครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยงามมากครับ แจ่มครับ โอเคเดี๋ยวเรา ออกไปดูวิวด้านนอกกันครับ เดี๋ยวออกไปดูวิวกันก่อน โอ้ย เป็นไงบ้างครับ นี่เป็นสะดุดเถาวัลย์ครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูที่เขา ปักธงกันครับ น่าจะ มองเห็นวิวด้านล่าง โอ้ แล้ว นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่คือ วิวด้านบนนะครับ โอ้คุ้มค่าเหนื่อยครับผม สวยงามมาก แต่ เดินออกไปมากไม่ได้นะครับตกลงไปเรียบร้อย <laughs> โอ้สวยงามคุ้มค่าครับที่ขึ้นมา นี่ครับ โอ้สวยงามมากครับ ที่นี่คือวัดถ้ำขรม ตำบลคลองปราบอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม คุ้มค่าครับที่ขึ้นมา สุดยอดครับ นี่ก็จะเป็นในถ้ำนะครับ สูงมากครับ นี่ครับเพดานถ้ำสูงมากครับ ด้านบนก็จะเป็นปล่องทะลุออกไปครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ จะพา ท่านผู้ชม เดินไปด้านนี้ครับ ด้านบนฝั่งนี้ก็จะมีถ้ำให้เราเข้าไปดูภายในครับ โอเค เดี๋ยว เข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอเคตามผมมาเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็ ไม่ทราบว่ารังนกอะไรนะครับ ตกลงมาจากด้านบน อากาศไม่ร้อนครับท่านผู้ชมแต่ว่า ด้วยความเหนื่อยที่เราปีนขึ้นมา ด้วยความลาดชันของเส้นทางนะครับ ทำให้เหงื่อออก แต่จริงๆแล้วด้านบนอากาศไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะครับอากาศเย็นสบายมาก ท่านผู้ชมตอนนี้ ผมก็ได้เดินมาเจอ บันไดไม้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเดินตามบันไดไม้เข้าไปดูนะครับนี่ครับบันไดไม้อยู่ฝั่งโน้นนะ โอเค ก็คิดว่าตรงนี้จุดนี้น่าจะเป็น ทางเข้าถ้ำอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ อ๋อ ครับ ก็ ปึ๊บนี่ ก็จะมีบันไดเข้าไปนะครับ โอ้ปากถ้ำสูงมากครับ ก็สำหรับใครที่ จะ เข้ามาเที่ยวก็ต้อง เตรียมไฟฉายมาด้วยนะครับ เดี๋ยวบันไดยังเดินได้ไหม โอ้โห ต้องระมัดระวังครับ วันนี้ก็ ผจญภัยกันเต็มเรื่องครับ โอ้ โหถ้ำลึกมากครับท่านผู้ชมนี่ ก็จะมี บันไดลงไปด้านล่างนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมก็ จะ พาท่านผู้ชมลงไปด้านล่าง นะครับกว้างมากครับ โอเคครับ เสียวๆครับ บันไดไม้อันเดียว ด้านข้าง จะไต่ บันไดไม้ลงไปเรื่อยๆนะครับ เดินต้องระวังนะครับ โอเค ชัน บันไดชันมากครับท่านผู้ชม ถ้าพลาดเรียบร้อยครับ โอเคตอนนี้ผมก็ ลงมาถึงด้านล่างของถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมสำรวจรอบๆ แล้วก็จะเป็น ภายในถ้ำนะครับ ด้านโน้นก็คือ ทางที่ผมปีนลงมา เพดานถ้ำสูงมากครับ แต่พอเข้ามา ด้านใน ก็จะร้อนอบอ้าวสักหน่อย
เป็นเหว
อ๋อเป็นเหว
กับลูกต่าง
ด้านโน้นเป็นเหว ดูด้านนี้ ชุบชุบชุบ ปึ๊บปึ๊บ มีกระสอบเนี่ย เขามาเก็บขี้ค้างคาวหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ เสียวลื่น เส้นทาง ลาดชัน เดินสำรวจยากหน่อย อ๋อ ก็จะเป็นห้องโถง สุดทาง โอ้จะเป็นถ้ำที่ เพดานสูงมาก โอเคสิ้นสุดเส้นทาง โอ้
ไปได้เลย
ชันลิบๆเลย แค่นี้พอละ หัวเข่ากรอกแกรก ฝั่งด้านบนนี้ก็ จะมีทางปีนขึ้นไปได้อีกนะครับแต่ผม ก็คงจะไม่ปีนขึ้นไปแล้ว วันนี้สองที่ก็ เริ่มจะหมดแรงแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกด้านกันครับ
นี่เคยเรียนเคยทำ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันหน่อยครับ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น ไส้เดือน มีขาด้วยนะฮะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นไส้เดือนหรือกิ้งกือถ้ำนะครับ จะอยู่บนพื้นเยอะมาก อันนี้ก็จะมีทางเดิน อีกนิดหนึ่ง ใต้ริมเขามา โอ้นี่ครับ เยอะมากครับ ผมจะพยายามไม่เหยียบก็ โอเค ก็ สิ้นสุดเส้นทางครับผม นะครับ โอ้ผนังถ้ำท่านนี้สวยครับ โอเคครับผม โอเค ก็ สำรวจกันจนทั่วถึงแล้วนะครับสำหรับ วัดถ้ำขม ตำบลคลองปาบอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผจญภัยได้เหงื่อครับ <laughs> ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางวัดก็กำลังจะสร้าง อุโบสถนะครับ ซึ่งก็ยัง ต้องการ ผู้ร่วม บุญร่วมสมทบทุนกันอีกเยอะนะครับ ก็ถ้าหากใครสนใจอยากจะร่วมบุญก็สามารถมากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผจญภัยได้เหงื่อท่วมตัวนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกถ้ำหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามมากๆก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ก่อนจากกันไปก็ ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอ ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม <coughs> ก็ต้องขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ